ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วย ครั้งที่ สาม ข้าพเจ้า นายสุตกานต์ ลิ่มนิจโพธิขำกุล ข้าราชการครู ตำแหน่งครูผู้ช่วย กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี โรงเรียนวัดบ้านหนองกระทิง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์ เขตหนึ่ง ประวัติส่วนตัว ชื่อ นายสุตกานต์ ลิ่มนิจโพธิขำกุล เกิดวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด เดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ปัจจุบันอายุ ยี่สิบแปด ปี เชื้อชาติไทย สัญชาติไทย ศาสนาพุทธ ที่อยู่ปัจจุบัน อยู่ที่บ้านเลขที่ หกสิบเอ็ด หมู่ สิบสาม ตำบลสวายจีก อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ ประวัติด้านการศึกษา จบการศึกษาระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนฮั่วเคี้ยว จังหวัดบุรีรัมย์ ระดับมัธยมตอนต้นและตอนปลายจากโรงเรียนบุรีรัมย์พิทยาคม ระดับปริญญาตรี คณะครุศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาเทคโนโลยีและคอมพิวเตอร์เพื่อการศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ ประวัติการเข้ารับราชการ เข้ารับราชการตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ณ โรงเรียนวัดบ้านหนองกระทิง ตำบลหนองกระทิง อำเภอลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์ ข้อมูลการปฏิบัติงานด้านการสอน งานการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ปฏิบัติการสอนนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ในรายวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณ และปฏิบัติการสอนนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ในรายวิชาภาษาอังกฤษ งานครูที่ปรึกษา ดูแลความปลอดภัย อำนวยความสะดวกด้านการเรียน และให้คำปรึกษาแก่นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง งานหน้าที่พิเศษ ครูเวรประจำวันจันทร์ ครูฝ่าย ไอ ซี ที ครูฝ่ายสถานที่ ควบคุมดูแลเด็กนักเรียนในกิจกรรมต่างๆ และปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอื่นๆ ตามคำสั่งที่ผู้บังคับบัญชามอบหมาย การประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วย หมวดที่หนึ่ง การประเมินผลด้านการปฏิบัติตน วินัย คุณธรรม จริยธรรม สำหรับข้าราชการ หนึ่งจุดหนึ่ง วินัยและการรักษา หนึ่งจุดสอง คุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้ามีระเบียบวินัยและรักษากฎระเบียบ รวมถึงข้อตกลงของโรงเรียน การแต่งกายสุภาพเรียบร้อย ถูกต้องตามระเบียบวินัยทางราชการ ปฏิบัติตนเป็นผู้มีคุณธรรมจริยธรรม ปฏิบัติตามบทบาทหน้าที่ของข้าราชการครู ในฐานะพลเมืองดี หนึ่งจุดสาม จรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพ พัฒนาตนเองด้านวิชาชีพ บุคลิกภาพ วิสัยทัศน์ ให้ทันต่อการพัฒนาทางวิชาการ รัก ศรัทธา ซื่อสัตย์สุจริต รับผิดชอบต่อวิชาชีพและเป็นสมาชิกที่ดี เอาใจใส่ส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้ ทักษะ และนิสัยที่ถูกต้องดีงามแก่ศิษย์ และผู้รับบริการ ช่วยเหลือส่งเสริมให้กำลังใจแก่ศิษย์ และผู้รับบริการตามบทบาทหน้าที่ ยึดมั่นในระบบคุณธรรมสร้างความสามัคคี รักษาผลประโยชน์ของส่วนรวมและยึดมั่นในการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข หนึ่งจุดสี่ การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้านำหลักธรรมทางพุทธศาสนาและหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาปรับใช้ในการดำเนินชีวิต ขยัน ประหยัด และอดทน หนึ่งจุดห้า จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าเชื่อมั่น เห็นคุณค่า ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์ สุจริต ไม่สร้างความเสื่อมเสีย มีความรักและศรัทธาในวิชาชีพ หนึ่งจุดหก จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ด้วยใจ สอดแทรกคุณธรรมจริยธรรมให้เชื่อมโยงในการจัดการเรียนการสอน เพื่อปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม ส่งเสริมพัฒนาทักษะชีวิต สุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดีให้กับผู้เรียน หมวดที่สอง การประเมินผลด้านการปฏิบัติงาน สองจุดหนึ่ง การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าวิเคราะห์ผลการเรียนรู้ที่คาดหวัง โดยการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ การออกแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีกิจกรรมที่หลากหลาย แจ้งผลการประเมินให้ผู้ปกครองทราบและรายงานผลการประเมินต่อผู้บังคับบัญชาให้ทราบ สองจุดสอง การบริหารการจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าสร้างและรักษาสิ่งแวดล้อมของห้องเรียน เพื่อเอื้อต่อการเรียนรู้ของนักเรียน รวมทั้งวิธีการสร้างระเบียบวินัยในห้องเรียน เพื่อรักษาบรรยากาศในห้องเรียน ช่วยให้การเรียนการสอนเป็นไปอย่างราบรื่น นักเรียนเกิดความร่วมมือในกิจกรรมการเรียนรู้ และผู้เรียนมีความสุขในขณะอยู่ในชั้นเรียน สองจุดสาม การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าเข้าร่วมการประชุม อบรม สัมมนา ในเรื่องวิชาที่สอน เทคนิค กระบวนการต่างๆ ศึกษาหาความรู้หรือข่าวสารใหม่ๆจากทุกช่องทาง สองจุดสี่ การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าเรียนรู้ ปรับเปลี่ยนบุคลิกภาพ เพื่อให้เหมาะสมกับข้าราชการครู ปรับตัวให้เข้ากับผู้อื่น ทั้งในด้านการทำงาน และปรับตัวให้เข้ากับผู้เรียน สองจุดห้า งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย รวมถึงกิจกรรมต่างๆของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง และทำงานที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถและเต็มตามศักยภาพ สองจุดหก การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าพัฒนาสื่อนวัตกรรมที่หลากหลาย โดยใช้ความรู้และประสบการณ์ มาปรับปรุงสื่อเทคโนโลยีที่มีในสถานศึกษาให้เหมาะสมกับผู้เรียน ข้าพเจ้าขอขอบคุณคณะกรรมการการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วย ทุกท่าน ขอขอบคุณครับ